ทำไมไม่รอ buff ก่อนแน่นอนครับผมเราจะได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างเวอร์ชัน buff แล้วกับยังไม่ buff สำหรับ Lucky Block ยังไงล่ะ และซึ่งวันนี้ผมจะทำการเปิด Lucky Block ที่ทำการรวบรวมมานั่นเองครับผมถึงสองบ้าน เพื่อออกตามหาเจ้านักรบคีย์บอร์ดตัวนี้ยังไงล่ะครับผมจะเป็นยังไงจะได้หรือไม่เรามาดูกันเลยไปกันเลย let's go อ่าโอเคนี่จะเป็นการเปิดเอ่อ Lucky Block Admin หลังที่มีการอัปเดตนะครับหรือมีการ buff นั่นเองครับก็เรามาลองดูกันซิว่าเราจะได้ secret ตัวรวมหรือว่า secret ตัวใหม่ Warrior Keyboard หรือไม่นั่นเองฮะและนี่คือผมทำการรวบรวมมาประมาณเอ่อวันเดียวนะครับผมจากอีเวนต์แอดมินอย่างเดียวเลยนะซึ่งเออขอบอกเลยว่าเขาแจกเยอะมากๆนะครับผมในรอบนี้นั่นเองฮะอ่าลองนับดูแล้วก็น่าจะขาดประมาณ ห้าหก ตัวนะครับผมนะถ้าเกิดเราจะเอาแค่เอ่อ admin box นะครับผมมาทีนี้เราไปหาซื้อกันแล้วกันนะ แล้วมาดูซิว่าปรับใหม่มันจะโหดแค่ไหนกันเชียวพี่ยังรับ Lucky Block Steal a Brainrot อยู่ไหมครับอ่าโอเคเหมือนจะเจอคนแรกนะครับผมโอเคน้องทักมาถี่มากก็ดีแล้วครับผมเพราะว่าเออวันหนึ่งคนทักแชร์เยอะมากดูครับผมดูแถวเวลาข้างๆคนดูให้แม้วันหนึ่งก็คือหลายร้อยข้อความมากครับผมคนดูฮะอาจจะดูไม่หมดนะครับผมโอ้ Lucky Block หลายตัวมากๆเออเอาซักสามกล่องกันแล้วกันนะครับน้องชายมาครับก็ผมพูดในคลิปว่าอะไรรับลูกละยี่สิบใช่ไหมฮะอ่าโอเคกล่องยี่สิบใช่ไหมเพื่อความชัวร์ว่าน้องดูคลิปมา กล่องไหนเลือกเลยพี่ยี่สิบแพงไปสิบห้าพอพี่โอ้จริงๆยี่สิบมันก็แพงแหละแต่ว่าเออผมให้เผื่อคนมาขายครับผมฮะโอ้เหมือนน้องบอกว่าจะมีประมาณสิบหกกล่องนะครับผมอ่าโอเคงั้นเอ่อช่วยน้องแล้วกันก็คือเออกล่องสิบ สิบห้าใช่ไหมงั้นเอาสิบกล่องเลยก็ได้นะครับผมผมว่าเปิดสักสองหลังอะไรเงี้ยนะหลังเดียวไม่จะพอจ่ายไปครับผมสิบกล่องก็แล้วกันนะโอเคเหมือนน้องชายจะมาแล้วนะครับผมจัดไป เราบอกน้องก่อนเผื่อน้องจะตกใจเราตัวนี้มานะครับน้องเพราะว่าบ้านนั้นมันสิบเอ่อที่ว่างสิบที่พอดีก็เอาไปสิบกล่องนะครับผมไปครับน้องพี่ขออนุญาต <laughs> ขโมยแล้วกันนะขออนุญาตช้อปปิ้งแล้วกันคนดูฮะกล่องนี้ buff เยอะจัดไป candy ด้วยครับ <laughs> buff เยอะครับผมตั้งเอ่อทำการช้อปปิ้งสิบกล่อง อ่าโอเคและแล้วก็ถึงอันสุดท้ายนะครับผมทีนี้แหละคนดูถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาไปชำระเงินให้น้องแล้วครับผมไปเรียบร้อย ร้อยห้าสิบก็ที่เราเลือกมาก็คือประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเยอะมากๆนะฮะคนดูให้มันรู้ไปว่า secret มันจะไม่ออกนะครับผมเพราะมัน buff มาแล้วด้วยนะเงาละขอบใจมากครับน้องชายที่ขายให้พี่และก็ขอบคุณมากที่ย้ำแชทนะเพราะว่ามันทักมาเยอะก็จริงต่อวันหนึ่งนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ทุกแชทนะครับผมก็เอ่ออันไหนแชทอยู่บนผมก็เออซื้อนั่นแหละครับผมเอาละครับผมบ้านหลังนี้ก็เต็มเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็เหลือแค่บ้านหลังนี้เท่านั้นแต่ว่าอันนี้ผมมีแบบ Brainrot God ด้วยนะเพราะว่าอยากเปิดได้เต่าเหยียบโลกนะครับผมมันชื่อมันไอตัวไม่รู้จะไปเหยียบโลกนะเขาดูอ่ะคืออยากได้ตัวนั้นนะ โอเคหลังนี้ก็ครบแล้วเดี๋ยวขอไปหาซื้อเพิ่มแป๊บพี่ครับมีตัวมาขายครับพี่โอ้โห แมงมุมสลินี่ของดีน้องเก็บไว้เถอะพี่มีเยอะแล้วครับน้องตัวนี้เอาละของดีเฮียเก็บไว้เถอะผมมีเยอะแล้วตัวรวมเหรอเราเปิดไปแล้วนี่สิไม่ได้รับเลยนะครับผมเราเปิดได้แล้วนะก็แต่ว่าขาดตัวรวมผู้ใหญ่นะตัวรวมผู้ใหญ่ผมเนี่ยวันนี้แหละผมต้องได้ตัวรวมผู้ใหญ่เว้ยว่างั้นแล้วไว้ก่อนครับน้องขอบคุณมากโอ้ขายเต็มบบด้วยว่ะแต่วันนี้เรามารับ lucky block กันดิคนเดียวฮะมีโอ้โหตัวอะไรก็ไม่รู้ทั้งนั้นเลยครับผมตัวรวมใช่ไหมน่าจะเปิดได้แล้วก็ปั่นจักรยานยังไม่เคยเจอเลยโอ้ตัวละยี่สิบครับพี่ชายจัดไปครับผมหลายตัวจังวะแต่ดับแรกต้องถามก่อนว่าเปิดหรือยัง <laughs> น้องชายน้องชายทักมาตอนสามโมงตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะครับผมยังเลยพี่โอ้อยู่ด้วยว่ะงั้นเออเดี๋ยวแถมให้ละกันอาคนดูสองตัวห้าสิบละกันนะครับน้องชายเอาละครับผมแล้ววันนี้แหละเราจะต้องได้โอ้น้องชายมาแล้วครับผมโอเค อู้ บ้านสวยสามชั้นอยากขโมยจังเลยแต่ขโมยไม่ได้ตอนนี้นะครับน้องชายเดี๋ยวน้องชายจะสับสนนะฮะเดี๋ยวน้องชายสับสนตัวนี้นะครับน้องคาไมบัตเตอร์เซลโอเค bro พิมพ์อะไรของมันวะโอเคงั้นเดี๋ยวเราให้น้องเราชายเราเลือกแล้วกันนะว่าแกอยากเสียไหนให้กับฉันเงาล่าเป็นตัวไหนดีครับน้องตัวไหนดี ชุด bro อ่าเขาให้เราเลือกนะครับผมฉันให้นายเลือกพวกชุดเลยอ่าตัวนั้นเหรอโอเคจัดไปถ้าเกิดพี่ชายซื้อตัวนี้ไปแล้วก็แล้วสุ่มนัก secret แล้วก็พี่จะกลับมาเหมาเองนะจงจำไว้อ่าโอเคตัวแรก ตัวแรกอยู่ตรงนี้นะครับผมจัดไปฮะตัวต่อมาเอาล่ะน้องชายบอกตัวนี้นะครับผมงั้นจัดไปครับอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยฮึบมา โอเคถ้าพี่ชายสุ่มได้แล้วก็พี่ชายจะเหมานะน้องสองตัวนี้นะครับผมที่น้องชายเลือกจัดไปขอบคุณมากครับน้องชายพี่ว่าอะไรวะไม่เข้าใจครับผมผู้เล่นโกการได้อธิบายทีว่าน้องชายมาถึงอะไรส่งอะไรครับน้องโบยอน <laughs> โบยอนคืออะไรเอาล่ะครับผมทีนี้ก็ได้เวลาในการเปิดกล่องนั่นเองครับผมคุณดูฮะที่เราทำการรวบรวมมาโอเคมาดูซิว่าเราได้อะไรกันบ้างแล้วน้องๆได้อะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมตอนนี้ก็ครบแล้วฮะโอ้ฝั่งนี้มาก่อนเลยครับผมเหลืองอ่อยฮะโอเคขออนุญาตเปิดครับผมกล่องแรกมาปุ๊บได้อะไร <laughs> เปิดมาได้นกเลยครับผมและกล่องต่อมาครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดต่อเลยครับผมได้อะไรครับผมรอบนี้ กล่องต่อมาว่ายได้ลูกบอลครับผมแต่ยังก็เป็น brainrot God อยู่ถือว่าไม่แย่ครับและต่อมาครับผมกล่องที่สามครับเป็นอะไรครับผมกล่องที่สาม secret มาหรือเปล่าอุ้ยเห็นแบบเมื่อกี้เป็นคีย์บอร์ด <laughs> ลูกบอลครับผมได้ลูกบอลมาครับเก็บที่สี่ครับ มาครับ ที่สี่ได้ไหม ได้หรือไม่ได้หรือมี่ เฮ้ยคีย์บอร์ดแบบเมื่อกี้ ไอ้คีย์บอร์ดโอ้โหลูกบอลสามตองครับผมได้ตองสามครับ โอ้โหตองบอลเลยครับผมที่สี่ครับที่สี่คีย์บอร์ดแวบๆแต่ไม่มามาครับผมคุณดูฮะฟองที่ห้าไหนว่ามัน buff วะ ไหนว่ามัน buff เดี๋ยวก่อนกูไม่เห็นมันจะ buff เลย โอเคครับผมได้นกอะไรมาก็ไม่รู้ฮะ ต่อมาครับผมหกครับอึ๊บ อึ๊บหกครับผม secret ยังไม่มาเลย ไหนว่ามัน buff เนี่ยแซมมี่น้องชายไหนว่ามัน buff วะไม่มัน buff เลยต่อครับผมคงไม่ตองนกหรอกมั้งผมว่านะใช่ไหมไม่ตองนกหรอก กูว่าและแม่งตองนกเลยครับผมฝั่งนี้ตองบอลฝั่งนี้ตองนก holy shit มาครับเล่นแล้วก็รอเปิดที่เก้าเลยฮะขอเดาเลยว่าแม่งต้องเป็นลูกบอลแน่นอนใช่ไหมถ้าดูจากเออ ดูจากการออกลูกบอลไหม ตัวอะไรอ่ะน้ำปั่นนี่สิ่งที่มันเอาเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมอีกสองตัวน้ำปั่นตัวนี้นะครับผมแล้วก็เออไอคีย์บอร์ดนะครับผม โอเค ชั้นแรกมันจะไม่ได้ secret เลยหรือวะคนดูฮะ เปิดชั้นแรกมา secret หายเกลี้ยง <laughs> เปิดชั้นแรกมา secret หายเกลี้ยงเลยมองในแง่ดี mythic มาแค่ตัวเดียวนะครับผมไปครับเราขออนุญาตขึ้นชั้นสองให้ไวเลยฮะมาครับผมกล่องสิบเอ็ดครับ มาครับ อึ๊บ ได้อะไร สิบเอ็ดครับมาครับผมโอเค mythic <laughs> เมฆสาม buff ด้วยประเด็นอะไม่ mythic ครับผมสิบสี่ครับมา เออไม่ใช่สิบสิบสองนะสิบสอง โอเคเครื่องบินครับผมย่ำแย่มากสิบสามครับ สิบสามครับมา มา หนังหมาเกมมาหมาอีบ้าเอ้ยมาต่อครับผม เออนี่ละกันเนาะอึ๊บ ดูซิว่าจะได้อะไร โอ้โหเห็นแต่คีย์บอร์ดครับผมเห็นแต่คีย์บอร์ดครับอีเนาะอีว่าแกไอไอไอปั่นเนี่ยไม่มีเครื่องปั่นไก่นกนะครับผม ให้ตายเถอะมาครับ secret มันจะมาจริงหรือว่าเดี๋ยวก่อนนะ mythic เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ได้ buff เลยคนดูมัน nerf ครับผมมันเนี่ยมัน nerf ครับผม ปกติถ้าตอนนั้นเราได้ secret สองตัวนะคนดูฮะใช่ไหม สองนะครับผมอันนี้ยังไม่ออกเลย secret คนดูมันไม่ได้เรียก buff แล้วคนดูฮะอันนี้มันเรียก nerf ไม่ได้เรียก buff แล้ว buff อะไร <laughs> วิ่ง nerf ครับผมแม่งเพิ่มตัว brainrot กันเข้ามา โอเคครับต่อครับโอ้โห secret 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 <laughs> สองชั้นแล้วก็ดูสองชั้นแล้ว secret จะไม่ออกสักตัวหนึ่งอยู่จะเคซี่เหลือสี่ตัวแล้วผมบ้านนี้ secret ยังไม่ออกมาเลยมาครับผมต่อครับ โอเค ห้านกมาครับ secret ได้ไหมแบบโอ้โหมันจะไม่ออกกันหรือวะคนดูเฮ้ยไม่ใช่แล้วคิดที่แล้วไม่ยังอย่างน้อยมันได้ได้สักสามตัวครับผม สามตัวก็ว่าเกลือนะคนดูโอ้โหอันนี้มาไหมมาไหมมาไหม secret <laughs> โอเคครับผมอย่างน้อยก็มาหนึ่งตัวอย่างน้อยก็มาหนึ่งตัวครับ และตัวสุดท้ายของเราจะได้อะไร นะฮะ mythic ครับเรียบร้อยครับผมระยำครับผมเกมหมาครับผมเกมบ้าๆบอๆครับจะบ้าอย่างน้อยก็เหลือบ้านหลังนี้อยู่นะครับผมจัดไปครับอ่าครับผม Brainrot God ครับดูซิว่าจะตัวเหยียบโลกหรือเปล่ามาลองดูกันฮะ กล่องแรกครับผม ไปขอย่าเปิดแล้วกันนะ ฮืบจะได้หรือไม่โอ้โห ทีวีเหยียบโลกไม่มาแต่ว่าได้เป็นอาฉลามมาครับผมก็ไม่แย่ครับต่อมาครับอันนี้ถ้าเกิดได้ secret แล้วก็พี่จะเหมาน้องชายนะน้องชาย น้องชายไว้ก่อนเลยน้อง mythic <laughs> ไว้ก่อนไว้ก่อนเลยครับผมมาครับต่อครับอึ๊บ ดูซิว่าจะได้อะไรฮึบมา โอ้โหนกไอ้ไม่ใช่ไอ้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 แก้วนี่อีกแล้วครับผมโอ้โห ไม่ไหวแล้วครับผมคนดู ระยำมากดูมาสองอัน อ่ะที่สามไม่ควรนะที่สามไม่ควรนะ ขอละที่สามไม่ควรนะควรเป็น secret นะที่สามอ่ะ ควรเป็น secret นะ <laughs> เหลือห้าสุดท้ายแล้วครับผม มาครับอือหือ อือหือ เรียบร้อยครับสุดท้ายครับผมถ้าเกิดได้ตัวแล้วก็พี่เหมาน้อง secret ถ้าได้ secret แล้วก็พี่เหมา secret แล้วก็พี่เหมา โอ้โหนกอีกแยะทีนี้โอหมดโอกาส secret เลยครับผมแต่ขอเหยียบโลกขอไม่ใช่เสือ ขอไม่ใช่เสือนะครับผมโอเคเสือครับ ทีนี้แหละครับผมตัวนี้ขอไม่เสือ ขอไม่เสือ อืมมาครับผม โอเคเสือครับผมงั้นเอาเสือรอบเนี้ยขอเสือครับรอบนี้ อ่ะขอเสือเลยเอาเสือมา เออดีเว้ย เออดีเว้ยเกมมาสุดท้ายเราก็ได้ secret แค่ตัวเดียวครับผมมัน nerf ครับน้องมันไม่ได้ buff เนี่ยดูทรงแล้วไม่ nerf รางวัลคนนอนดึกครับแจกตัว Steal a Brainrot ไม่ได้ใช้ใครเข้ามาก็เข้ามาเอาเลยนะเกือบเที่ยงคืนแล้วครับผมเออผมก็ไปอ่านคอมเมนต์มาบอกพี่ครับพี่เออตัวเกลือของพี่คือตัวเทพของผมอะไรงี้เออซึ่งเออตัวพวกนี้นะครับผมผมก็น่าจะเอาไปขายหมดคุณว่าแบบขายทิ้งนะผมเลยว่าถ้าเกิดขายทั้งหมดมันไม่ได้ประโยชน์อะไรก็เอามาแจกน้องๆกันแล้วกันนะครับผมก็ใครเข้ามาก็มาเอาไปได้เลยนะผมส่วนใครเข้ามาคนแรกก็โชคดีอ่าได้ secret ไปโอ้โห <laughs> เบคอนโทบี้มาโคตรไว โทบี้มาไวมาก <laughs> ไม่ต้องลังเลเอาไปเลยครับโทบี้โทบี้เอาไปเลยแจกอะไรแหละครับพี่โอ้น่ารักมากครับผมมีถามก่อนด้วยเออเอาล่ะอยากได้ตัวไหนก็ค้นกันเลยไปโอเคครับตอนนี้ <laughs> secret ไปแล้วครับ secret โทบี้ไปแล้วครับผม โทบี้เอา secret ไปแล้วตัวแรกไปแล้วครับโอ้โห คนดูฮะผมว่าเที่ยงคืนจะดึกไปไอ้หมอนี่ขนชิว <laughs> ขนชิวอยู่คนเดียวเลย <laughs> เหมือนว่าจะมีคนเข้ามาเพิ่มครับตอนนี้เหมือนว่าจะมีมาเพิ่มฮะเอาออกเฉยครับผมสงสัยคิดว่าเป็นขโมยหรือเปล่าเป็นกับดักหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เอาเบคอนเอาอีกแล้วครับผมเบคอนขนอีกแล้วครับเหมือนว่าจะมาเพิ่มอีกสองหลังครับตอนนี้ครับกำลังโหลดครับโอ้มีช้างด้วย <laughs> มีช้างด้วยครับผมงาออกเฉยสงสัยกลัวระวังกับดักหรือเปล่าอาจจะระแวงเรานะครับผมเอาเลยน้องชายไปขนเลยเห็นไหมนะ <laughs> เบคอนเบคอนขนไม่หยุดเบคอนบอกไม่เต็มฐานไม่ไปครับผมโอเคเอาไปเลยครับน้องโอเคครับใครได้ก็ขนกันไปครับเออเอาไปคนละอันครับผมพอหรือยังเบคอนเอาล่ะน้องชายสองคนไปให้หมดเลยก็เมื่อกี้เออเบคอนน้อยคนแรกได้ secret ก็เต็มฐานเมื่อกี้ก็ไปหมดแล้วนะฮะดีมีแค่สองชั้นถ้าเกิดมีสามชั้นแล้วก็ <laughs> น่าจะเยอะกว่านี้ไปน้องน้องเออน้องเบคอนเฮดโฟน อ่าโอเคคิดว่าน่าจะหมดเกลี้ยงแล้วครับผมฐานของเรานั่นเองฮะก็เรียบร้อยหมดเกลี้ยงครับผมเดี๋ยวว่าถ้าเกิดเราเปิดอะไรก็เดี๋ยวเข้ามาแจกเพิ่มกันละกันนะครับผมเพราะว่าเมื่อไม่ได้ใช้ดีกว่าไปขายทิ้งนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผมไปแล้วฮะ bye bye นี่ไง นี่ไง นี่ไงมึงไปแล้วครับผม <laughs> ไปแล้ว